สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกันอีกแล้วกับช่อง Joy Sophia Channel นะคะ วันนี้ช่อง Joy Sophia Channel จะมาพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก เส้นเล็กหมูน้ำใส เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างเนาะเราจะกินแบบไหน กินแบบง่ายๆสไตล์คนไกลบ้าน ทำเองกินเองนักเลงพอ <laughs> โอเคค่ะไปดูกันเลยว่าจะมีอะไรบ้างเนาะ ส่วนผสมที่จอยจะใส่ก็คือเนื้อหมูค่ะ แล้วก็จอยจะใส่ถั่วด้วยอันนี้ก็ทำเอง กระเทียมเจียว อันนี้จะทำให้พี่แฟรงค์นะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ เนี่ยอย่างนี้เลย วันนี้จอยจะกินกับนี่เลยค่ะกะปิหอมแล้วก็ผักค่ะ ผักมาเป็นสวนเหมือนเดิมค่ะ จอย เน้นนโยบายกินผักเพื่อสุขภาพนะคะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลย ใส่ถั่วงอก น้ำซุปต้มไว้ตั้งแต่เมื่อวานโอ้ยรสชาติ เข้มข้นมาก มาค่ะทุกคน มากินด้วยกันนะคะ ขอบคุณ FC ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณ FC เก่า FC ใหม่ที่ติดตามรับชมคลิปของเราสองคนแม่ลูกนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ คลิปของเราสองคนแม่ลูกก็ไม่ได้มีสาระอะไรนะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบบไลฟ์สไตล์ การเป็นอยู่กินแบบไหนอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใครชอบก็ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อ แจ้งเตือน คลิปใหม่ๆนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบหรือยังไงก็ไม่ว่ากันนะคะ ก็ใครไม่ชอบก็กดผ่านนะคะ วันนี้จะมีกะปิด้วย แล้วก็ กินกับนี่เลยค่ะ สโลแกนเหมือนเดิมนะคะ ชอบกินผักค่ะ โดยเฉพาะผักไทยนะคะทุกคน แต่ก็นานๆจะถึงจะได้กินผักไทยสักทีเนาะ ไม่ค่อยมีผักไทยกิน รอบนี้โชคดีหน่อยเพราะจอยไปออสโลเมืองหลวงมาเขาก็จะมี ผักไทยขายเยอะเนาะจอยก็จะ เก็บเอา ซื้อผักไทยมาเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้จอยยังหยุดพักร้อนอาทิตย์หนึ่งอยู่นะคะทุกคนจอยยังไม่ได้ทำงานนะคะ แต่ก็อาจจะไม่ค่อยได้ไปเยี่ยมเพื่อนๆตอนเวลาเพื่อนๆไลฟ์สดนะคะทุกคนจอย อยากจะทำอะไรที่แบบว่า ให้มันแบบว่าไม่กดดันตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จอยไปกวาดหลังบ้านให้เกือบเพื่อนๆ ทุกคนนะคะจอยจะพยายามไปให้เร็วที่สุดนะคะทุกคน มาค่ะมาเลยมากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันเนาะ วันนี้จอยใช้เส้นหมี่แทนเส้นเล็ก วันนี้วันจันทร์ อากาศที่ภาคเหนือของนอร์เวย์ก็อากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน ร้อน ว่าแล้วก็เปิดหน้าต่างเลย น้องโซเฟียก็ตามเคยค่ะไม่อยากเข้ากล้องนั่งกินอยู่ตรงนู้น มาค่ะทั้ง FC ที่ไทย FC ต่างประเทศ FC ยุโรป FC ลาว ทุกๆคนเลยนะคะมากินด้วยกัน อุ้ย เนื้อเปื่อยมาก ลูกโดด เคี้ยวผักเสียงดังหน่อยก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าผักมันกรอบมาก เยอะก็ได้ต้องทันบุญจาโดยอย่าจากก๋วยเตี๋ยวนังกันดเด้อ หนุเปะซ้ำซ้าย อยู่ไหนก็ไม่ลืมภาษาบ้านเกิด ผักโหระพากับก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เข้ากันสุดๆเนาะทุกคนเนาะ พริกกินเป็นเม็ดเลย มันไม่เผ็ดอ่ะ ใครถนัดทำคลิปแบบไหนก็ทำแบบนั้นเนาะทุกคนเนาะจะได้แบบสบายใจ น้ำซุปเข้มข้นมาก อีกเม็ดนึง แล้วก็ผักตาม หมดแล้ว ผักมาเป็นสวนก็หมดเป็นสวนเหมือนเดิมทุกคน ชีวิตอยู่ง่ายกินง่ายสบายสบายสไตล์คนไกลบ้าน ช่อง Joy Sophia Channel อย่าลืมติดตามรับชมคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ